จากท่านดรเสกสรรนิยมเพ็งนะครับท่านนายกนะครับผมนายภัทรดรโคสิตานนท์นะครับเป็นรองนายกนะครับวันนี้เราก็ได้ นะครับ ต้องการที่จะการพัฒนาฐานข้อมูลนะฮะเพื่อพัฒนา เศรษฐกิจฐานรากนะครับก่อนอื่นนะครับเราก็ต้องทำความเข้าใจก่อนว่าเศรษฐกิจฐานรากเนี่ยคืออะไรนะครับเศรษฐกิจฐานรากก็คือเศรษฐกิจของชุมชนเองนะครับเศรษฐกิจของชุมชนเองเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญในการพัฒนาเมืองถ้าประชาชนนะครับกินอิ่มขายของได้ทุกคนมีความสุขแล้วก็จะเห็น เสียงหัวเราะเสียงรอยยิ้มต่างๆว่าขายดีจังนะครับเทศบาลเมืองเพชรบูรณ์เนี่ยเราต้องการ พัฒนานะครับเรามีถนนคนเดินอันอันแรกเนี่ยเราต้องปูพื้นฐานก่อนถนนคนเดินของเทศบาลเนี่ยนะครับก็จะเป็นในลักษณะที่ขาย ของทุกอย่างเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้านะครับอาหารเครื่องดื่มทุกอย่างแต่เรามีข้อจำกัดตรงที่ว่าหนึ่งพื้นที่เราค่อนข้างแคบ มีข้อจำกัดตรงที่ว่าเรามีศาลเจ้าพ่อหลักเมืองอายุถึง หนึ่งพันสาม ปีรวมปีนี้นะครับเป็นศาลหลักเมืองหินทรายที่เก่าที่สุดในประเทศไทยนะครับไก่การหนึ่งคือ หอโบราณคดีอินทราชัยนะครับเราได้รับรางวัลกินนารีสองปีซ้อนเราพยายามจับ เพื่อจะโชว์จุดเด่นของของดีในเมืองเพชรบูรณ์เนี่ยสังเกตคนมาเที่ยวในเพชรบูรณ์เนี่ยเราก็จะเห็นว่าทุกคนไปเขาค้อกันหมดไปภูไปภูทับเบิกในเมืองเนี่ยถามว่ารู้อะไรไหมครับ จะไม่มีใครรู้มันจะเป็นเมืองผ่านเราก็พยายามโปรโมทว่าในเมืองเราเนี่ยนะมีแหล่งท่องเที่ยวเรามีของดีนะทุกวันศุกร์เราจะมีถนนคนเดินครับแต่ปัญหาที่เราเจอเนี่ยหนึ่งนะครับแม่ค้า การจองล็อก ฮะใช้เวลานานนะครับการให้ข้อมูลที่ผิดพลาดมีอยู่เราใช้เจ้าหน้าที่เยอะในการจัดเก็บข้อมูลหนึ่งแม่ค้ามาขายของวันศุกร์จะเห็นละแปดโมงครึ่งมารอจ่ายค่าล็อกนะฮะซึ่งบางคนเราจะมีคนอยู่สามประเภทครับหนึ่งล็อกประจำเขาจะไม่จะไม่เปลี่ยนแปลงสองล็อกมาบ้างไม่มาบ้าง อันที่สามขาจรเพราะฉะนั้นเนี่ยการจัดการมันจะทำได้ยากครับแต่ถ้าเรามีฐานข้อมูลเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจเนี่ยหนึ่งเราอยากทำแอปพลิเคชันซึ่งตอนเนี้ย เผอิญท่านนายกคิดได้แล้วก็มีหลักสูตรนี้พอดีนะครับมันเป็นช่วงประจวบเหมาะที่เราจะพัฒนาไปร่วมกันนี่คือสิ่งที่เรา ถือว่าฟลุกนะครับที่ที่ได้มีโอกาสได้มานำเสนอนะครับ ต่อมาเนี่ยในการแอปพลิเคชันเนี่ยเราก็จะจัดการของเรื่องระบบเรื่องความซ้ำซ้อนบางคนเนี่ยมีรู้จักกันกับเจ้าหน้าที่ภายใน ขอจองล็อกนี้หน่อยนะ เอาล็อกล็อกไว้ให้นะ ซึ่ง เราไม่ไม่สามารถตรวจสอบได้เลยซึ่งตัวตนก็อาจจะไม่ได้มาจริงๆแต่เราจะทำผ่านแอปพลิเคชันแพลตฟอร์มนะครับซึ่งเราตอนนี้กำลังออกแบบอยู่นะครับอย่างอย่างอย่างที่เห็นนะครับก็จะมีการลงทะเบียนนะครับ เราใช้คำว่าถนน เพชรบูรณ์นะครับเพชรบูรณ์เนี่ยคือเป็นภาษาถิ่นนะครับจะเห็นว่าจะมีถนนคนเพชรบูรณ์นะครับ ต่อมาครับการลงทะเบียนก็จะมีผ่าน ลงว่าใครนะครับอย่างเงี้ยครับ ลงทะเบียน คนนี้ชื่อนี้ขายอะไรเงื่อนไขอะไรนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะสามารถทราบข้อมูลได้ว่าเราอยากที่จะ คนนี้มาลงทะเบียนแล้วระบบ activate เรียบร้อยแล้วเราก็สามารถรับรู้ได้ถึงถึงว่าการลงทะเบียนซ้ำซ้อนการจ่ายค่าล็อกล่าช้าเพราะอะไรแม่ค้าครับเขาเตรียมของที่จะขายของเนี่ย บางคนเนี่ยเตรียมแล้ว บ่ายสองยังไม่รู้เลยว่าตัวเองขายตรงไหน แต่ถ้าเรามีระบบเนี่ยนะครับมีฐานข้อมูลที่ดีนะเราสามารถรู้ตั้งแต่วันพฤหัสละว่าใครได้ล็อกอะไรใครที่จะขายอะไรได้บ้างนะครับนะฮะท่านนายกใช้คำคำหนึ่งในเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ จะใช้คำนี้ครับนะฮะหนึ่งนะครับเปลี่ยนคนนะครับเปลี่ยนคนคือเอาคนที่เข้าใจปัญหามาทำงานไม่ใช่หนีปัญหานะครับ เปลี่ยนงานคือเราจะเปลี่ยนงานให้ไวขึ้นโดยใช้คอนเซปต์คือเพชรบูรณ์ยี่สิบสี่ชั่วโมง เราใช้เพชรบูรณ์ยี่สิบสี่ชั่วโมงมาได้เวลาสองปีแล้วเรามีการแก้ไขปัญหาได้รวดเร็วภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงถ้าแก้ไขไม่เสร็จมีคำตอบให้เขาได้ภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับและอีกอันหนึ่งก็คือเปลี่ยนเมืองนะครับเปลี่ยนเมืองเราใช้การมีส่วนร่วมของชุมชนนะครับเข้าใจถึงปัญหาวัฒนธรรมนะฮะและเข้าถึงการเรียนรู้ให้การมีส่วนร่วมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเศรษฐกิจฐานรากถ้าเรามีฐานข้อมูลที่เพียงพอนะครับประชาชน มีความสุขขายของได้ดีนะครับมันก็จะเป็นการพัฒนาเมืองด้วยพื้นฐานของตัวเราเองโดยไม่ต้องพึ่งพาจากภายนอกนะครับเพราะฉะนั้นข้อมูลตรงนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่เราอยากจะทำและที่เราอยากที่จะมีข้อมูลที่เพียงพอในการเก็บเพื่อเอาไปพัฒนาเมืองต่อไปครับครับขอบคุณครับ